สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มดวงเฮงขุดเจอเงินทองของโบราณในที่ดิน หลังเตรียมที่ทำบ้านจัดสรร เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ ได้มีการขุดค้นพบสมบัติล้ำค่าที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในหม้อทองแดง ซึ่งถูกฝังอยู่ในที่ดินที่กำลังจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งสมบัติเหล่านี้นะครับ ถูกพบและขุดค้นโดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่รัฐเตลังคานาประเทศอินเดีย และเมื่อเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ถูกแพร่กระจายออกไป ผู้คนมากมายก็เริ่มเดินทางเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าว และมีการเผยแพร่ภาพของนายนาซิมฮา เจ้าของที่ดินที่แสดงอาการประหลาด ดูตื่นเต้น และหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง หลังจากที่ขุดค้นพบสมบัติอันล้ำค่าในที่ดินของตนเอง ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามทำให้เขาสงบลง หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเขตก็เข้ามาอย่างพื้นที่ดังกล่าว และยึดสมบัติที่ถูกพบ ก่อนจะทำการขุดเพิ่มเติม ด้วยหวังว่าจะเจอทรัพย์สมบัติชิ้นอื่นเพิ่ม หลังจากที่เราได้รับแจ้งการค้นพบ เราก็มีการเรียกคืนของมีค่าเหล่านั้น เพื่อที่จะส่งไปยังคอลเลกเทเรต นอกจากนี้ยังมีการให้คำแนะนำแก่เจ้าของที่ดิน เพื่อห้ามไม่ให้เกิดการขุดใดๆในสถานที่ดังกล่าว จนกว่าจะมีคำสั่งเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ของเขตกล่าว ทางด้านเจ้าหน้าที่การสำรวจทางโบราณคดีของรัฐบาลกลางของอินเดีย ได้เดินทางไปยังที่ดินที่มีการค้นพบ พร้อมกับชี้แจงว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของทรัพย์สินของประเทศ ส่วนชาวบ้านและสมาชิกสภาท้องถิ่นได้เรียกร้องให้สร้างวัดขึ้นบนพื้นที่ดังกล่าว ในอดีตมีการพูดถึงการมีอยู่ของวัดที่นี่ ซึ่งหลายคนไม่เชื่อ แต่เมื่อมีการขุดเจอหม้อดังกล่าว ก็ทำให้แน่ใจมากยิ่งขึ้น สมาชิกสภาท้องถิ่นกล่าว และจะยื่นอุทธรณ์เรื่องการสร้างวิหารในบริเวณนั้น และชาวบ้านบางส่วนนะครับ ยังเชื่อว่าเครื่องประดับเหล่านี้น่าจะถูกส่งมอบให้กับเทพธิดาเมื่ออดีตที่ผ่านมา ทำให้เริ่มมีการสวดมนต์ จุดธูป และถวายดอกไม้ที่บริเวณดังกล่าว เบื้องต้นนะครับ ทรัพย์สินที่ขุดค้นพบ ภาชนะที่ใส่เป็นหม้อทองแดง มีทองคำประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด กรัม เครื่องประดับเงิน หนึ่งจุดเจ็ดสอง กิโลกรัม ทับทิมน้ำหนัก หกจุดห้า กรัม โดยแบ่งเป็นตุ้มหูทองคำประมาณ สิบสอง ชิ้น ทองคำ ห้าสิบเอ็ด เม็ด และสร้อยคอทองคำ สิบเอ็ด ชิ้น และสิ่งของมีค่าอื่นๆ ทางนี้นะครับ ที่มาของเครื่องประดับ และอายุของสมบัติเหล่านั้น ยังไม่ทราบแน่ชัด อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าหน้าที่เขตได้แจ้งว่า หากทรัพย์สินดังกล่าวมีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี ทรัพย์สินเหล่านั้นจะตกเป็นของประเทศ เจ้าหน้าที่ของเขตกล่าว เพราะตามพระราชบัญญัติขุมทรัพย์ของอินเดีย พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หากใครอ้างว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินสิ่งนั้น ควรได้รับการพิสูจน์โดยบุคคลนั้น แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทรัพย์สินดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก independent dot co dot uk หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ